โอเคผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดูหน้าตาซะก่อน <laughs> หลังจาก EP ที่ EP ก่อนในคลาสเราได้ไปเป็นอะไรวะไปเป็นอะไรเป็นตำรวจใช่เราเป็นตำรวจเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเป็นฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่เราจะเป็นคนดีอีกแล้ววันนี้นะครับผมขอเลือกเป็นกิอ่ะ เฮ้ย มันเปลี่ยนชุดเราโอ้ชุดฉันโอ้จากชุดดีๆนี่ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวใครยิง อย่ายิงกันอย่างนี้ดิเพื่อนมาสิมา นายไม่รู้จักพลังของ กินเลนเทิร์นนะเพื่อนเอ้ นายไม่รู้จักความโหดของฮีโร่ นายมันไม่รู้จักความโหดของฮีโร่แล้วเพื่อนนะ นายจะรู้ว่าฮีโร่นั้นมันโหดขนาดไหนนี่เล่านี่เล่าไม่ตาย นี่เล่าเพื่อน นายต้องเจอนายทำไมมันยิงไม่ตายอีกทีวะเนี่ย เพื่อนนายอยู่ไหน นายต้องตายเพราะฮีโร่อะ เดี๋ยวเรายังไม่ตาย ทำไมมันยิงไม่ตายวะทุกคนนายจะต้องตายเพราะฮีโร่ โอ้ฮีโร่ยิงไม่โดน มันต้องไปเปลี่ยนอาวุธ เอานี่มา ฮีโร่ต้องใช้ของที่ อ้าว โจรไปไหนละเดี๋ยว เพิ่งไปเปลี่ยนอาวุธ โจรหายหรือโจรตายไปแล้วได้ยินเสียงเหมือนเครื่องบินเจ็ต ต้องกลับขึ้นไปดูสวัสดีเพื่อน อ้าวโจรแตก <laughs> โจรตายครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเป็นคนดีแต่อันดับแรกเราต้องไปที่ร้านปืนก่อนเนื่องจากว่าเราต้องการปืนที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะสกาใช่ครับเราต้องการสกาก่อน เราถึงจะไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ผมคิดว่า พลังของตัวนี้มันทำไมยิงไม่โดนเลยวะตะกี้เฮ้ยเราเจอโจร เราเจอโจร พระเจ้านั่นมันโจร เอาโจรหาย โอเคช่างมัน เราจะไม่สนใจเรื่องโจรหาย เราจะมาเอาปืนโอเคเราจะรีบไปตอนนี้มีเหตุการณ์ธนาคารโดนปล้นผมจะรีบไปจับพวกเขาเดี๋ยวนะเหมือนจะมีตัวอะไรวิ่งเร็วๆเข้าไป ฮัลโหล เอาได้เป็น The Flash The Flash เข้าไปแล้วเราจะไม่เข้าตามเพราะว่าเอาจะ <laughs> บินติด ตึก ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนฉันอยากจะรู้ว่าโจรอยู่ไหนหมดเราต้องมองจากมุมตึกข้างบนด้วยนะข้างบนสูงนี่มันมีอัปเดตอ่ะเจ้ยเดี๋ยวนะ มันมีอัปเดตใหม่เว้ยทุกคนนี่ฐานโจร ดูเท่โอ้โหมีนิวเคลียร์ด้วยแต่ฐานฮีโร่ก็เหมือนเดิมใช่ฮะฐานฮีโร่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแย่มาก ข้างล่างมีเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็มีเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกโลก <laughs> คือเฮ้ยเราเจอคนอยู่ตรงนั้นเราสันนิษฐานว่าเขาน่าจะเป็น ทำไมมีเสียงด้วยวะ เราสันนิษฐานว่าคนคนนี้ เขาจะต้องเป็นโจรแน่เลย ผมเห็นเขานี่ไงเล่าเขาอยู่นี่เองนี่ไงเล่านี่ละเพื่อนเอาไปกินเอาไปกินเอาแล้ว <laughs> เป็นอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว ตำรวจเป็นอะไรเป็นอะไรครับคุณตำรวจผมมาช่วยแล้วมันทำอะไรคุณตำรวจ มันทำให้คุณตำรวจเมา <laughs> เย้ย ตำรวจ ฆ่ามันเรียบร้อยมันตายเอาตำรวจก็ตายไม่นะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจตาย ให้ตายเถอะคุณตำรวจตายเมื่อกี้ได้มา 5,000 ตอนนี้ร้านเพชรเปิดแล้วทุกคนเราจะไปที่ร้านเพชร ใช่ครับเราจะไปที่ร้านอุ้ย ตึกพังเยอะมากเลยเนี่ยเกิดการระเบิดตุ้มตามแล้วเฮ้ยเสียง กำลังมีคนขุดเจาะเสียงกำลังมีคนเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนมี คนเข้ามาเราต้องเข้าไปสกัดเขา เขากำลังเก็บเพชรอย่างเมามันรักก่อนนะเพื่อน ตายตายเรียบร้อย จะไปเดี๋ยวมันมีโจรเข้ามาไม่นะเพื่อนนี่แล้วอะโถเอ้ย นายคิดว่านายจะชนะฉันได้เหรอเพื่อนเราโหดเดี๋ยวนะเราจะต้องมาแอบโจรให้เลือดเพิ่มไอ้โจรมาแล้วไอ้โจรกำลังเก็บตังค์อย่างเมามัน เราจะเข้าไปฆ่าโจรเพราะเราคือ ฮีโร่แสนเร็วมาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อนนายจะวัดกับเราใช่ไหมเพื่อนนายอย่าหนี นายอย่าหนีสิเพื่อน นายอย่าหนีสิเพื่อนตายเรียบร้อยโอ้โห ฮีโร่โจรนี่เอาหายไปแล้ว <laughs> เขาตายไปอีกหนึ่งคนชีวิตเขาน่าสงสารแน่ทุกคน ไป เราออกไปเนี่ยเราต้องไปคุ้มกันด้านนอก เราคือ ฮีโร่ประดุงความยุติธรรมแล้วกูจะลง ปลดพลังก่อนลงฮัลโหลผมอยากจะรู้ว่ามันจะมีเอ้ยเจ้าคนโจร เราจะโจร เราจะโจรเพื่อนเราจะโจร นี่ไงโจรนี่ไงโจร โจรโจรตายโจรโจร จะอะไรล่ะโจรโจรรีอาจจะยิงสู้กับฮีโร่เอ้ยมันมีโจรเข้าไปข้างใน เอ้ยมันมีโจรเข้าไปข้างใน เราต้องเข้าไปจับโจร เราคือซุปเปอร์ฮีโร่ที่ใช้ปืนเป็นอาวุธ ใช่ฮะเราคือซุปเปอร์ฮีโร่ที่ใช้ปืนเป็นอาวุธ เราต้องขึ้นมาแล้วก็ยิงเขาทิ้งซะ <laughs> เอาหวัดดีเพื่อนหวัดดีนายตายแล้วใช่ไหมเพื่อน ผมรู้สึกว่าโอ้ยฮีโร่มาแล้ว มันมีฮีโร่มาช่วยเรา ฮีโร่คนดี เฮ้ หวัดดีเพื่อนเดอะแฟต เหมือนมีคนเข้ามาข้างในแต่ก็ไม่ใช่โอเคเราจะมาดูสถานการณ์บ้านเมืองเอ้ยจะมีเฮลิคอปเตอร์มา เราต้องเข้าไปสำรวจข้างใน ใช่แล้วต้องเขาเอาหวัดดี หวัดดีโจร หวัดดีโจร ทำไมผมยิงมันขึ้นว่ายิงโดนแต่ว่าทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะ โอเคทุกคน เราเคลียร์โจรได้ เหมือนมีคนเข้ามาใช่ไหม นั่นไงกะแหละ เพื่อนตายตาย ไอ้โจร ไอ้โจรไม่ดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกมันยิงต่อต้าน พวกมันยิงต่อต้านเราต้องฆ่ามัน นี่ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่า ว่าไงล่ะเพื่อนตายไหมตายหนึ่ง ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่ง หวัดดีคุณโจร หวัดดีคุณโจร คุณโจรคุณโจรตายสองคุณโจรตายไปแล้วทุกคน นี่เลยฮะ เมื่อคุณเจอกับซุปเปอร์ฮีโร่สายโหด หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนนายก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่สายโหด เฮ้ยมันมีคนเข้ามา เรียบร้อยตายตายได้อย่างรวดเร็วมากพวกเขาไม่ดูหลังไงเล่า ไปเราถอยอุ้ยมีเรือมาว่ะทุกคน เราต้องไปดักที่เรือ เพราะมันจะไม่มีใครเห็น มันจะไม่มีใครเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้ เราจะต้องไปแอบอยู่หลังเรือ นี่ข้ามมาแล้ว ทำไม <laughs> เรือมันออกเรือไม่ได้เข้าเดี๋ยว เรือออกนี่หว่า นี่ไง ไอ้คนนี้ อ้าวเป็น The Flash จริงว่ะทุกคน เขามีบัตรประจำตัวประชาชนของฮีโร่ <laughs> โคตรตั้งโคตรตั้งเลยไม่ใช่โคตรตั้งเฮ้ยเราจะโจร เราจะโจร เราจะโจร เราจะโจรอยู่ข้างบนโจรไม่ เราโดนโจรลุมตายเดี๋ยว <laughs> โจรฆ่าเราทำไมโจรเขาดูเดี๋ยวขอลอง The Flash สิทำไมโจรเขาดูโอ้ย The Flash วิ่งเร็ว ทำไมโจรเขาใจร้ายยิ่งนี้โอ้โหเขารุมเราทุกคนเนี่ยคุณนึกว่าอยู่ตัวเดียวเนี่ยถ้าอยู่ตัวเดียวนะมึงเอ้ยพลาดแล้วทุกคนโอ้โหมันอะมาหยามมันมึงอาจมาหยามฮีโร่ฮีโร่ต้องจัดให้สักหน่อยแล้วไม่ได้แล้วทุกคนฮีโร่จะไม่ยอมฮีโร่จะไม่ยอมอยู่นิ่ง เราต้องเอาคืน เราจะต้องไปเอาคืนด้วยอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในเกมเดี๋ยวนะเฮลิคอปเตอร์นี้คุ้นๆไว้ ของโอ้ยจับ <laughs> แล้วหัวก็ติดอยู่ข้างในด้วยนะประเด็นอ้าวเพื่อนช่วยด้วยอ๋อนี่ไงเอาได้แล้วไอ้เราจะไปฆ่าโจรด้วย RPG เราจะไปฆ่าโจรด้วย RPG เรามี RPG เราจะไปปราบโจร Come on Come on baby เราจะชนะโจรเหล่านั้นได้ครับทุกคนขอแค่เราธนาคารโดนปล้นไม่นะธนาคาร เราต้องลงไปช่วยธนาคารเดี๋ยวนี้แล้วก็มี AirDrop จะร่วงลงตรงนั้น แต่เราอย่าเพิ่งสนใจ AirDrop ครับทุกคน เราต้องมาช่วยกันปกป้องธนาคารกันก่อนเลย ธนาคารต้องโดนปกป้อง ธนาคารต้องโดนเอาไปกิน เอาน้อยหนาไปกินโอ้โหเจ็บตายตายโจรตายยิงเข้าไปอีก เผื่อมีเอามีด้วย มี โจรหนี โจรหนีไปแล้วนี่เราโดน นี่เรา โจรนี่เราเรียบร้อยโจรแตก ไปเดี๋ยวโอ้จอฮีโร่ด้วยกันนี่ว่ะ บอกแล้วเจ้าโจร เจ้าริอาจมาทำร้ายฮีโร่ เจ้าจะต้องตายอย่างนี้แหละ โถ่เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปลองหาฮีโร่กลุ่มนั้นไม่ใช่ฮีโร่หาโจรผู้ผิดโจรกลุ่มนั้นเขานั่นไงเราเจอเขาแล้ว แต่เราเหมือนได้ยินเสียง เหมือนเปิดร้านตรงนี้นะ แต่เราอยากจะไปเอาคืน เราจะไม่สนร้านตรงนี้เราจะไปเอาคืน เหล่าโจร ใช่เราจะไปเอาคืนเหล่าโจร เราจะไปคืนยิง ยิง เอาไม่โดนเอา <laughs> เอา นายคือตำรวจเหรอเพื่อน เดี๋ยวเรายิงช่วย เดี๋ยวเรายิงช่วยเราคือคนดี เราสองคนคือคนเอาเรียบร้อยมีคนตาย เราคนดีเหมือนกันเพื่อนเราจะต้องถล่มรังโจร เราต้องช่วยกันถล่มรังโจรหลบอยู่ข้างหลังก็ไม่รอดบอกเลย ตุ้ม ตุ้มเรียบร้อยตาย บอกแล้วอย่ามาทำโอ้ย <laughs> ทำไมพี่แกแต่งตัวเท่จังบอกแล้วอย่ามายุ่งกับฮีโร่ ฮีโร่เรานั่นโหดเยี่ยงนัก เดี๋ยวเราจะไปปกป้องที่นี่ครับทุกคน ไม่ได้เราต้องปกป้องที่นี่ให้ได้เราจะให้โจรมี jetpack ไม่ได้ เราต้องช่วยกันปกป้องที่นี่ เพราะถ้าโจรมี jetpack แล้วก็มันจะโหดมากๆเลย มันจะปะจ๊อกปะจ๊อกปะจ๊อกเดี๋ยว บักไปเราจะขึ้นไปข้างบน คือจับอ้าวล่วง เดี๋ยวมึงจะขึ้นยังไงวะเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวเราจะไปจัดการโจรที่มันมาปล้นที่นี่ เพราะว่าเราไม่ให้มันปล้นนั่นเอง สวัสดีเพื่อน โจรอยู่ไหน เราอยากจะรู้ว่าโจรอยู่ไหนอ้า ไม่โดน โจรอยู่ชั้นบนสุดอ้าว ไม่มีโจร แสดงว่าโจรแค่เปิดเข้ามาเอา jetpack อุ้ยอุ้ยโดนเลเซอร์อุ้ยอุ้ยโดนเลเซอร์ อุ้ยโดนเลเซอร์แล้วเจ็บ สวัสดีเพื่อน โจรมันเอา jetpack ไปแล้ว เราต้องตามหาโจรโจรมันเอา jetpack ไปแล้วเพื่อนไม่โอ้โห ไม่ได้แล้วทุกคน เราต้องไปถล่มรังของโจรแล้ว เราจะมาปล่อยให้โจรมัน กระเฮี้ยนกระหือรืออย่างนี้ไม่ได้แล้วทุกคน เฮ้ยข้ามาช่วยแล้วเพื่อนเอ้ย สวัสดี นายยังถล่มกองทัพโจรอยู่เหรอ เรายิงช่วยอ้าว ตายซะแล้ว <laughs> ทำไมมันตายง่ายจังเลยเอาโอเคทุกคนก็ในคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เวฟด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ อยากจะให้เล่นเป็นฮีโร่ตัวอะไร แล้วมันมีใครห้อยมาตรงนั้นวะเนี่ย <laughs> มีใครห้อยมามีใคร เพื่อนนายต้องตาย ไอ้ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปช็อตอีกทีหนึ่งก็ใครที่อยากจะให้พี่เวฟนะผมเล่นเป็นฮีโร่ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้ครับผมส่วนมินิเกมอื่นๆเราก็จะเล่นเรื่อยๆแต่ทำไมกูล่วงวะเดี๋ยวขึ้นใหม่ๆวิ หน้าถลายไปกับตึกวิ โอเคเราขึ้นมาได้แล้วทุกคน ยิงไปเพื่อประกาศศักดาให้มันรู้ว่าเราโหดแค่ไหนวิว ตูมทำไมรู้สึกว่ามันเบาจังวะอ่ะไปอีกนัด